มาจ้า มากินข้าวอยู่ทุ่งนาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าว
ยายสมัคร ชาแนลนะจ้ะ มากินเผาปลาอยู่ทุ่งนาบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเขาก็เลี้ยง ตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอก มาจ้าแซ่บๆนำกัน
มาเด้อบัดนี้
เขาก็เลี้ยงคนก็กำลังเกี่ยวข้าว กิน โอ้ยปลานิล
ตำมะกอแซ่บหลาย
เส้นกว่าเท่าไหร่พี่นะ เอากินกินกิน มาจ้าพี่น้องฟังไทยฟังลาวต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ฟังลาวก็สบายดี จ้ามามา นี่พามากินปลาเผา ปลาแล้วก็กิน
หาแม่
นี่นะ หืม น้องบอกแล้วกัน
กินแล้ว แซ่บหลาย มาเด้อจ้า ยังกินหมูเมา
มันแซ่บ ลมพัดว้อยว้อย หนาวเย็นจ้อยจ้อย ห่มบักข้อ
รถเกี่ยวมันมาได้เกี่ยววุ่นๆอยู่นะ
เนี่ยปลาสดๆหวานหวาน เอาขึ้นใหม่ๆแล้วก็ย่างเลย
เดี๋ยวเอาผักลงสิ อือหือ ว่าดอกแคก็ได้ อันนี้เป็นเบิ่งนั่น กินบ่ มาไข่พำ
กินเป็น อันนี้แกงไข่ผำไข่หำเนี่ยพี่น้อง แซ่บ
ไข่หำไทยไข่หำลาวดิ
กินบ่
กินเป็นค่ะ
กินซ้อน
แซ่บหลาย
เนี่ยปลาหวานเนาะ เนี่ยขึ้นใหม่
ปลาก็สด
มันได้แซ่บ
บักกอก็สด ทั่วอีหยังของสดจากสวนหมดตัวนี่
สดสด
มันได้แซ่บ มันใส่ปูดองใช่หรอ <laughs> กินอยู่กับห้องคว้าก็ได้
ท้องนึกคอ
คว้า ให้บาจารย์ย้ายจากอายคนเลย ว่า บ่เข้าท่า
ปลามาอีกแล้วค่ะ
ปลาสดๆเนี่ยหวานแท้ป่ะ เนี่ยหวานหวาน
ผักซีปลูกตึงก็ทันได้ใหญ่ปานนี้วะ
ก็ตากสิ บ่รู้จักว่าปลูกยามใด
บอกบ่ได้
อาจารย์สิปลูกอะ
ตาใจความปลูก ดิฉันเป็นคนกิน
เมียกับ เมียกับบ่อนมาย้อนมาลกให้จักหน่อย
บ่
เหี่ยวอันแข็งหมด
คือกินอย่างเดียว ปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ
ปลูกเองเลย
ปลูกเอง เราปลูกกินเองค่ะ ตามรอยพ่อ
ปลามันจังคนต้องสิกินหมด ปลาเผา
หมด เราดอกแค่หวานดี ดกกระดอกกันเนาะ
ฝูงบินตามสวดสวดอยู่ฮะ ถือกินปลาแล้ว
เครื่องบิน
เย็นดีบ่ ลมพัดเย็นจ้อยจ้อยอยู่ ตรงนะ
โอ้ยผู้ย่างปลาให้กินก็จะแม่นใจดี ปลาบ่เหมิดบ่หนีได้วะ
อืม ไปแล้วติบัด
เบิดหน้าที่แล้วเด้
ไม่ขู่ออก
ป่า
ปูดอง
กองเขาน้อยขาแม่เห็นบ่ ตามมาสัญญาณแต่บ่อิ่ม
อืม
เจ้าเล่าปลาไว้แล้วเจ้าเลยบ่กิน
โอ้ยบ่ล่ะ เขาก็ตก
แล้วมาตกให้เจ้ากิน
จ้ะ
เห็นคนมาผิดแล้วติ
ค่ะ
เห็นเขาทำกับแซ่บ ตรวจไปตรวจมา งานลังต่ำตกลงสางมาแต่กระเทียมกินนี่แต่อย่างหัวน่ะ เนื้อสา
มันค่อย ริมตลิ่ง
บรรยากาศ
งายหลังต่ำนี่เป็นตาจากหัวสิกัน
รักษาแก้วเท่าชีวิตไว้ใส่น้อย
อิหยังล่ะ
แก้ว
แก้วเขียวใส่นี่แก้วสันแก้วผสม
เอาไว้ใส่ใส่
เอาไม่ก็ได้เด้อ
เดี๋ยว
โอ้เผียเอาเท่าชีวิต
อืม
เดี๋ยวน้ำแข็งนะ
แข็งมาใส่
เอา
จ้า
ผักชีปุ่มจะทำเป็นไง
ปลอดสารกินเลย สดก็ยุ่นโต๊ะนั่นต้น
สดๆค่ะ บ่ได้ไปลกเอาตอนอยู่สวนเนาะ
ดอกแคกับหวานช่วย
อันละสองคำสามคำยังสิบ่หมด มันหมดไปใส่ถุงกินกับป่นแดง
หาอันเดียว สอนแต่เนี่ยปลาละมันหวานเอาขึ้นไหม มาจ้ามาห่อเมียง ห่อเมียงห่อเมียงปลาเผาฮ้อนๆเนี่ยหวานจ้วยจ้วย ตัวนี้ ฮะคอ ลมสักทวนทวนแล้วเนี่ย
ตั้งขาคอ บอกนะตำบ่แล้ว เอาพริกบ่ทำเผ็ดเด้ใส่หลายปานใดนะ
ดีมาเถอะ
สีสัน
เคียป่ะ
ตัวเอาตำมาก่อน
จ้ะ เคียสด
อย่างอ่อน
ตำใส่บักกอกหวานช่วยช่วยน้ำเพิ่นน่ะ
หวาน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  มันโตอีปู
โอ้ยปู ป่ะ
ปูดองเหรอเด็ก ปูดอง
ปูนา
เหม็นแซ่บ แซ่บแซ่บ
เสียแก้กันไร
ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ ได้เหี้ย ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ มันเต็มมันก็เลยเหี่ย
ดอกแคก็หวานดีเนาะ
เออหวานๆนั่นล่ะ
สดเด้
ลวกอีหยังก็ลวกแบบว่าบ่ให้มันอันเละแหมมันเลยหวาน
ยุบแล้วก็
เอาแล้วไปใส่แล้ว
เอาปลาจ้ะ
รถจะเบิ่งปลาขวัญไป
กูไปเอาเองดอก
เขาย้านเจ้าเหยียบเขาแล้ว
<laughs> ย่านน้องขาแตกเด้ เอาแน่นดีเหยียบอีหลีแล้ว ผักชีไปออมใส่นกน้ำมัน
เกี่ยวเขาบ่เฒ่านะเดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อน
แต่งายก่อนมันวิ่งแก่ก่อน
จะได้มันอยู่
ค่ะ
ก็สิได้ ถ้าว่าเกี่ยวสิต่อกับ
มันเห็นรถมาไกลมันเลยสิเอาเด้อ
เอไปถามเบิ่งบนก่อนเด้อซั่น
นั่นกินผู้เดียวหมดสองตัว
ปลามันแซ่บเนาะ
ว่า
สดๆ ปลานิลสดๆ
เครื่องบักไข่ผำก็แซ่บ
เดี๋ยวมันมาสักก่อน เดี๋ยวไปทางใดก็ทุ่งท้องเลยเนาะ เหลืองเออหมดว่ะ
ร่มรื่นเย็นดี
แกไว้แท้
ลมพัดวอยๆ เสียงทรงอ่อนล่ะ
ลงสีอะ
ลงสีอ่อน
ลงสีเริ่ม
เริ่มอ่อนแล้ว จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามยายเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายก็สิขอขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ จ้า ยายขอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ